จังหวัดสงขลาเนี่ยจะต้องทำให้เห็น คุณค่าของหลวงปู่ทวดก่อนเป็นอันดับแรกครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งเนี่ยสิ่งที่หลวงปู่ทวดจะได้รับการยกย่องเชิดชูเนี่ยจังหวัดสงขลาเนี่ยต้องยกย่องเชิดชูหลวงปู่ทวดเนี่ยให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสงขลาก่อนเป็นระดับแรก อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องการครับ
ผักนะครับดอกไม้ธูปเทียนก็อยู่ด้านขวามือของกองอำนวยการยังไงแล้วต้องการดอกไม้ธูปเทียนก็เรียนเชิญนะจ๊ะ หรือจะขึ้นส่งน้ำหรือรูปเหมือนหลวงปู่ทวดก็นะมีน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีน้ำในโอ่งไว้เรียบร้อยแล้วหรือจะเลยนะจ๊ะ นะครับ ครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาคอยประดับประดาดอกไม้ไว้ให้แล้วนะครับดอกไม้ทุกราคานะครับ สำหรับท่านที่จะไปถวายสังฆทานนะครับแรกๆก็จะมี ชุดสังฆทานนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตรงนี้ก็คอยบริการทั้งหมด เอารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล แล้วดอกไม้ธูปเทียนนะครับที่อยู่ด้านล่าง ขึ้นไปได้เลย นะจ๊ะเอาส่วนบุญส่วนกุศลนะ นะครับนี่ก็เป็นแก่บ้านแก่เมืองนะครับ ที่ ครับอ่า ก็ เอาน้ำอบน้ำร้อนนะไปประดับนะครับจะผสมน้ำก็ได้นะครับไม่ผสมน้ำก็ได้นะครับด้านนอกนะจ๊ะไปส่งซะก่อนนะจ๊ะไปจุดธูปจุดเทียนซะก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยออกมาส่งน้ำนะครับตอนนี้ด้านหน้าวิหารของคนแก่ตนและครอบครัวนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนก็ให้เอาไว้ด้านนอกนะครับส่วนแผ่นทองให้นำเข้าไปในวิหารเพื่อที่จะไปปิดองค์รูปเหมือนหลวงปู่ทวดไม่ว่าจะเป็นปางพุทธใส่น้ำแข็งเยอะๆนะใส่น้ำแข็งเยอะๆไม่หวานมากนะ
冰冰放多一点，冰苹果。
นะครับจะผสมน้ำก็ได้นะครับไม่ผสมน้ำก็ได้นะครับ
ผู้ว่าจัดเลี้ยงหรือใครจัดเลี้ยงนั้นก็คือเราให้ก็ได้เลย ใช่ไหมไหมเนี่ย
ไม่เห็นครับพ่อไม่
ไม่รวมไปบ้านเมียมันนะจ๊ะ
พ่อจะไปไหนล่ะ
ต่อเจ้ามันมาใช่ไหม
เอ๊ะมันจะมาต่าง
แต่คุณบอย
ก็เห็นว่าตีว่าเขาทำตีว่าให้อะไรตั้งชอบพ่อจุมพ้น ทำเหมือนคน กับเมียมัน
พ่อจะไปไหนหรือไง
อะไร
จะไปไหน
ไม่นี่ เคบเคบอยู่ข้างในไปลาวนี่ไม่กี่วันเนี่ย ถึงงานวัน ทำเนี่ยอาจารย์รู้ไม่พอเลยอ่ะเผื่ออาตมาบอกผู้ว่าจัดเลี้ยงหรือใครจัดเลี้ยงนั้นก็คือเราให้ก็ได้เลย ใช่ไหมบางใหญ่
ใหญ่สองทะเล
สองทะเลนะ
ครับ ผมถามเลยลงผมผมเลยต้องถามต่อว่าแล้วหลวงปู่ทวดของมัสยิดกลือเซ
อ่าใช่
ยกเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวสามศาสนาเขาเอาหลวงปู่ทวดขึ้นวัดช้างให้แล้วสงขลาเนี่ยกลับลืมอยากให้มีไม่ว่าจะไปแทรกตรงไหนเนี่ยแต่ว่าควรจะมีเรื่องของสงขลาบ้านเกิดหลวงแค่ให้มีเรื่อง
อ่าใช่ ใช่ใช่ เออ อืม เนาะ ดี อ่า
จะเติมให้มันยาวหน่อยก็ได้หรือว่าจะ
ตรงไหนศูนย์การค้าแดนใต้ตรงศูนย์การค้า
การจัดกิจกรรมตามตามรอยหลวงปู่ทวดในอุทยานในอุทยานธรรมนะครับที่พวกเราชาวสทิงพระคิดเนี่ยครับก็คือว่าเราก็จะต้องคงจัดงานในลักษณะของเป็นการงานอีเวนต์หรืองานประชาสัมพันธ์ให้สาธารณชนได้รับรู้โดยเฉพาะสาธารณชนในประเทศไทยและต่อเนื่องไปถึงประเทศสิงคโปร์และมาเลเซียซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเดินทางมากราบหลวงปู่ทวดที่นี่อยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมากราบไหว้หลวงปู่ทวดจากสิ่งที่ได้มีการบอกเล่าในภาพกว้างๆแต่วันนี้เราจะไปเจาะลึกในลักษณะของการโรดโชว์ให้เห็นว่าถ้าท่าน ผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่ทวดเนี่ยในชีวิตหนึ่งถ้าท่านอยากจะกราบหลวงปู่ทวดเราเชื่อว่าท่านเราอยากจะเชิญชวนท่านเนี่ยครับมากราบหลวงปู่ทวดที่บ้านเกิดของท่านซึ่งมีจุดให้ท่านได้สัมผัสที่เกี่ยวข้องกันจริงๆเพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมที่เรียกว่าตามรอยหลวงปู่ทวดเนี่ยเก้าวันเก้าวัดเก้าตอน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เนี่ยสิ่งที่เราคิดก็คือเก้าวันเนี่ยหมายถึงว่าจัดงานเก้าวันเก้าคืนแล้วก็เก้าวัดเนี่ยก็คือวัดที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวดทั้งหลายเนี่ยครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับจะเป็นการบ่งบอกว่ามันมีสตอรี่และเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวดอย่างไรเราก็จะจัดการแสดงเก้าวันเก้าคืนแบบแสงสีเสียงเนี่ยเป็นเก้าตอนครับนี่คือสิ่งที่เราอยากจะคิดอยากจะทำอยากจะชี้ให้เห็นครับว่านี่คือสิ่งที่มีอยู่จริงในพื้นที่สทิงพระเพราะฉะนั้น ก็อยากจะเชิญชวนครับว่าในเรื่องของอุทยานธรรมเรามีอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นหลายๆท่านก็บอกว่าหลายๆที่หลวงปู่ทวดขณะนี้มีการสร้างองค์ใหญ่ที่สุดในโลกขึ้นมาหลายๆที่ครับ แต่สทิงพระไม่เคยคิดที่จะสร้างหลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่เราจะเชิญชวนว่าถ้ามาสทิงพระแล้วท่านจะได้มากราบหลวงปู่ทวดที่บ้านเกิดของท่านอย่างแท้จริง อันนี้คือสิ่งที่ต้องเราต้องการ แต่ถ้าท่านมาที่นี่ท่านจะได้สัมผัสกับหลวงปู่ทวดแบบใกล้ชิดแบบองค์จริง แบบบ้านเกิดแบบที่ฝังรกจริงๆครับ อยากจะเชิญชวนครับ เพราะว่าถ้าผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่ทวดเนี่ยหนึ่งเนี่ยถ้าท่านที่นิยมชมชอบพระเครื่องหลวงปู่ทวด ท่านก็รู้จักวัดช้างให้ที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี แต่ว่าหลวงปู่ทวดอีกมิติหนึ่งครับ ก็คือหลวงปู่ทวดที่ท่านได้มาสร้างได้มาบูรณะวัดของท่านอยู่เนี่ยก็คือวัดพะโคะที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา เพราะฉะนั้นกราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงปู่ทวดครับ ถ้าชีวิตหนึ่งท่านอยากจะกราบหลวงปู่ทวด ท่านจะต้องมากราบที่วัดพะโคะซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่ทวดท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการสร้างวัดนี้บูรณะวัดนี้ด้วยพระองค์ของท่านเอง โดยได้รับการสนับสนุนได้รับการโปรดเกล้าจากสมเด็จพระเอกาทศรสในสมัยเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีที่ผ่านมาครับ
ก็ผู้หญิงก็สะดวกนิดหนึ่ง ผู้ชายเราก็นั้นนิดหนึ่งไม่ลำบาก แม่ให้เรามาร้อยหนึ่งตะกี้ไม่รู้จะผมดู ไปฝากแม่เราอยู่แค่นี้ หมดเราก็ต้องออกสักบาทหนึ่ง เราฉันเอาตกทาง ทำไมอ่ะ แม่พบไปแหละพบข้าวคายไปวัดพระโคแล้ว มาคนเดียว แล้วเดิน เอาสาธุลูก ให้เหินห่างจากยาเสพติดทั้งปวงปัจจุบัน ก็ติดบุหรี่กินน้ำท่อม สารพัด เราลูกวัยที่กำลังแม่ของเราเป็นทุกข์ เราอย่าตามเพื่อนที่สาชีพที่ละเด็กไป ใช่ไหมที่ละเด็กก็พยายามลูกเราอยู่โรงเรียนด้วยกันเรามีเพื่อนด้วยกันเบอร์โทรนี้ นะฮะ ถ้าไม่ใช่เพื่อนของเราเป็นคนแปลกหน้า ห้าร้อย ร้อยเดียว ยังสนใจอยู่ให้อยู่กับครูเพื่อนครู นะ